สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิงนะครับพามารีวิวนะครับผมรถนะครับผม Toyota Yaris Ativ นะครับ เป็นตัวธรรมดาเนาะครับพี่น้องอ่า อันนี้ก็เป็นชุดแต่งของอ่า ค่ายนะครับ S นะครับ S Sporty นะครับผมอ่า นี่นะครับนี่ แต่ละค่ายเขาก็จะมีลักษณะสัญลักษณ์อยู่นะครับนี่นะครับผม นะ อันนี้ซื้อมาแรกๆมันก็บ่มีหยังครับ ขอบไฟนี่ก็มาเสริมใส่เอาขี้ดินหลายขนาดพี่น้อง นี่ ครอบไฟนะครับไฟท้าย สัญลักษณ์มันก็ใส่ป้ายทะเบียนก็ไม่นะครับ มาเบิ่งนะครับว่า แต่งอหย่างไปเนี่ยนะครับผม ตัวแต่งก็สิมีอ่าสเกิร์ตนะครับผมนี่นะครับชุดแต่งสเกิร์ต รอบคันนะครับ แล้วก็ชุดโครเมียมไฟครอบไฟนะครับผมไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้านะครับแล้วก็มีครีบฉลามนะครับ ตัวนี้สั่งมานะครับติดเอานะครับ อันนี้ยังไม่ลงแม็กนะครับ และก็ชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับเป็นเส้นสีแดงนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ติดใส่เพิ่มนะครับสีแดงๆนี่ นี่ เป็นสติกเกอร์นะครับสะท้อนแสงนะครับ ติดใส่เอานะครับ แล้วก็ อันนี้มาจาก อ่า มาจากศูนย์นะครับเบิกศูนย์มาใส่มาเพิ่นใส่มาให้นะครับ มาเบิ่งข้างหน้าครับนี่ นี่ที่ติดกระจกนะครับตรงนั้นสีแดงๆเห็นบ่ นะครับอันนี้ก็ใส่มาเพิ่มนะครับอันนี้ผมไปแต่งเพิ่มนี่ครับที่ว่าชุดโครเมียมนะครับ หน้าท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E สองพันสิบเก้า นะครับ Yaris Ativ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มีตัวแต่งกับมีตัวขอบไฟนี่นะครับแล้วก็ เส้นตรงนี้ อันนี้ก็ไม้สุดหนึ่งนะครับนี่สองอันนี่ สองอันนี่ไม้สุดหนึ่ง อันนี้ก็ไม้อีกสุดหนึ่ง สติกเกอร์ข้างในหลุด <laughs> ป้ายทะเบียนก็ ไทเทเนียมนะครับ ตัวหนังสือสติกเกอร์ทั้งหน้าเนี่ยก็ตัดนะครับตัวนี้ก็ติดเอา ครับผม เป็นการแต่งรถแบบ บ้านๆเนาะ นี่นะครับ หลายคนถามว่าป้าส่องเพิ่งตั้งไม่คือได้รถขี่คือได้ขี่รถเก๋งห่วย อันนี้มันเป็นมีผมมีธุรกิจทำนะครับ เนาะก็เลยมาอยากรีวิวให้เบิ่ง เนี่ยครับตัวนี้ การเป็นตัวธรรมดานี่มัน J Eco นะครับมันก็สิมี การบ่เอาสุดแต่งมันก็สิเป็นโล่งๆเป็นจังไดบ่งามพี่น้องฮะ อันนี้เอาสุดแต่งอ่าภาพเบิ่งข้างใน เบิ่งข้างใน ข้างในก็สิหกหกแนวโอ้ยพุ่น ข้างในก็บ่ได้เฮ็ดหยังข้างในเป็นเบาะผ้าเนาะครับ จอดในห่มข้างในเย็นนะครับ เย็นดีขนาดเลยแอร์ อันนี้ก็ให้มานั่งเสริมเนาะสำหรับผู้ใดอยากกัน มักแบบนุ่มๆจริงเบาะมันก็นุ่มอยู่แหละแป้งแค่แป้งผู้ใดนี่ บ่รู้อันนี้อ่า อันนะครับมันพรม พรมนี่ผมมาใส่เองเนาะเวลาขี้ดินขี้ดอนมันติดโอ้ย ทำความสะอาดยากเลยข้างใน เส้นขอบ อืมเส้นขอบแดงๆมันใส่เอาด้วยครับเป็นคิ้ว แม่นคิ้วใส่เอา ตัวนี้ข้างในก็มีถุงลมนิรภัยเจ็ดจุดนะครับ นี่ก็มาเส้นสีแดงเห็นปะ ขอบเส้นสีแดงแล้ว อันนี้ใส่เอา ภาพเบื้องข้างหน้ามีอย่างแน่ ข้างในรถ นี่นะครับ ระบบต่างๆเนาะตัว E นี่ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันมันให้ระบบมาหลายอย่างหลายแนวอยู่ผู้ใด พี่น้องอ่าอันนี้ก็พับกระจก พับกระจกเข้าเปิดกระจกออกเนาะพี่น้อง อันนี้จักอย่างนี่ลองใส่บ้างเลยนี่ ผู้ใดหู้ก็ช่วยบอกข่อยนี่ มันคืออหย่างอันนี้นะนี่นะอันนี้นะเอออันนี้ก็เป็นปุ่มนะครับล็อกกระจกอันนี้ อันนี้ก็ ปลดล็อก แล้วก็ล็อกนะครับนี่อันนี้ปลดล็อกล็อก อันนี้ก็เป็นมองเปิดกระจกปิดกระจกนะครับอ่าอัตโนมัติอัตโนมือเมนูเมนวลก็ว่าไป อ่าข้างในก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ มีระบบอ่ารับสายโทรศัพท์ได้นะครับตัว E นี่บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับ อ่าแต่มันก็สิ บ่ได้เบาะหนังสำหรับนะครับนี่เป็นเบาะผ้าเนาะพี่น้องเฮาก็ไปติดเอาก็ได้ติดเพิ่มเอาก็ได้นี่ ให้แกกระจกมาสองหม่องผู้ใดกระจกซองหน้า ไปซองเบ้าหน้าแต่งตัวหล่อๆเวลาไปเฮ็ดธุระปะปังเห็นบ่ พี่น้อง นะ อันที่ผมซื้อเสริมมาก็มีอันนี้แล้ว พัดลมนี่แล้วซอยเป่าแอร์เนาะพี่น้องพัดลมมันนี่ ซอยเป่าแอร์พุ่นนี่คนข้างหลังมันมันได้เย็นไว้นำหน้าแอร์มันทั่วถึงกันไว้ ส่วนระบบสายไฟแนวสาดสามหม่องนะอันนี้เป็นระบบบลูทูธโอ้ยฟังเพลงแบบอืมเชื่อมต่อรถนี่มันนะ มีหูสาย ยู เอส บี สาย ยู แม็ก เอ็กซ์ แม็ก หยังก็ว่าไปอ๋อ พี่อันนี้มองระบบเปิดแอร์ โอ้ยมีหลายฟังก์ชันพี่น้องเอ้ย A ทับ C นี่ก็จักเป็นหยังบ่เคยใส่อืมถ้าเป็นรูปรถลูกศรก็น่าจะเป็นอันอิหยังก็บ่จักอืม อ่านี่ มันให้ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมได้ตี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 อันนี้ระบบการลื่นนะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันบ่ต้องไปกดหยังมันเนาะเวลาถนนมีความชื้นตรงนี้มันสิทำงานเองพวงมาลัยมันสิแน่นขึ้นเนาะพี่น้อง รุ่นนี้ให้ถุงลมนิรภัยมาเจ็ดจุดนะครับ หนึ่งสองนี่นะถุงลมสิบอกหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดอยู่หมองใดบัดนี้วะ เจ็ดก็สิอยู่ทางรอทางข้างทางหลังผมเจ็ด เพราะว่ากระแทกปุ้มรถห่วย ถุงลมทำงานดีปะโทครับรุ่นนี้ ตายยากเอาง่ายๆว่าผู้ใดซื้อรถรุ่นนี้ตายยากพี่น้องอ่านี่เกียร์ออโต้นี่ขับง่ายพร้อมพี่น้องอ่า กุญแจกับกุญแจ smart key master key smart key เขาว่า อ่ากระจกก็ปรับได้นี่ กดเอานี่ มักจังไดนี่ ไปมาแล้วเลยสีห่างอ่ะนี่ปรับได้นะพี่น้องฮะ นี่ล่ะก็รุ่นสีดำเนี่ยกับผู้ใดอยากได้รุ่นสีดำกับเบิ้งสถานที่ทางเนี่ยมัน บ่เหมาะสมกับสีอันใส่สีดำดอกพี่น้องมันมันเปื้อนเร็วกับสีขาวก็เวลาห้อยขูดห้อยขีดมันฝังในก็ก็เลยตัดสินใจเอาสีดำเนาะพี่น้องครับอืม เอากับพี่น้องชาวยาริสทั้งหลายเนาะอยู่โซนอีสานเนาะเห็นกันก็ทักทายกันได้นะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ หลายคนก็ ออกได้นะครับผู้ใดก็ออกได้ครับรุ่นนี้มันบ่มีปัญหาหยังมากมายเนาะ ผมว่ามันใส่ดี ค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันนะครับของผมนี่เติมบัดแรกเติมเก้าห้าเนาะครับก็ โอ้ จวดดีขนาดได้พี่น้องเก้าห้านี่มาเติมเปลี่ยนไปอียี่สิบมันนี่มันน้ำมันมันถูกลงนะพี่น้องแต่ว่าอัตราการเผาไหม้กันนั่นก็ อียี่สิบก็ค่อนข้างดีเนาะพี่น้องรถก็บ่ถึงกับอืดดอกพี่น้องมันขึ้นอยู่กันในการขับขี่เฮาขับขี่เร่งรีบมันก็สิอืดๆมันก็สิรู้สึกว่าอืดแน่จริงความเป็นจริงแล้วมันมัน มันก็พอดีกันนะเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็สิพามารีวิวรถส่ำนี้ล่ะ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง อีสานพาเผือกเพิ่นว่า <laughs> เผือกมื้อนี้มาเผือกเรื่องรถนะพี่น้องเผือกเรื่องรถเผือกไปเรื่อยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับไปเผือกเรื่องหยังอีกแน่นี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมนะไปบัดนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผู้ใดอยากได้สิ้นใดหรือสอบถามสิ้นใดเนี่ย ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพี่น้องชาวยาริสขับไทยแลนด์นะครับก็มีกลุ่มใหญ่ๆอยู่มากมายนะครับบ่แม่นกลุ่มของผมหรอกกลุ่มของเพิ่น <laughs> เข้าไปศึกษากันได้ผู้ใดอยากได้รถรุ่นนี้นะครับผมนะ นะครับเข้าไปศึกษากันได้มันประหยัดน้ำมันนะครับผมสะดวกสบายในการขับขี่นะครับผมขี่ลงใต้นี่ห่วย เติมมันเต็มถังแต่นี่เหยียบฮอดกรุงเทพกักผู้ใดพี่น้อง คัน ขี่เร็วๆแน่ก็ฮอดสระบุรีพู้นแหล้ว เหยียบแน่คักๆแน่ รถรุ่นนี้นี่ ขี่ร้อยยี่สิบขึ้นไปนี่เสียงลมข้างในของเครื่องนี่เงียบกิ๊บเลยพี่น้องร้อยสี่สิบก็ยังรู้สึกว่าเงียบมีเสียงลมค่อยๆเข้ามานะพี่น้อง นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปทำเพียงเท่านี้ผันว่า <laughs> เว้าไทยบ่ค่อยชัดพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่แหละ ไปแล้วครับผมจุ๊บๆ